หิวข้าวจัง โอ้ร้านนี้แหละ บิสโตเทค work กินข้าว นี่อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เก็บกลับบ้านได้ปะวะ เฮ้ยขโมยเหรอ เฮ้ยขโมยเหรอ เปล่าพี่ผมแค่สนใจเฉยมันคืออะไรมันคือไม่ได้ขโมยไม่ได้ไปขโมยคนดีเลยคนดี
อ๋อ
พิธีกรหน้าตาดีด้วยไม่ได้ขโมย
อ๋อ
มันคืออะไรอะพี่
เฮ้ย รายการ I AM ปะ
พี่รู้จักเหรอ
เฮ้ย ชัดเลย
พี่รู้จักจริงเหรอรายการ I AM รายการ
ชื่อนะชื่ออะไรนะ
ชื่ออ้ำครับผม
อ้ามเอ้ยใช่เลย
นี่พี่รู้จักรายการ I AM จริงเหรอพี่อ้ำ
อ้าม I AM
I AM อ้ำ
โอ้โหย
I AM นี่พี่เป็นใครพี่มาตะโกนเสียงดังใส่ผมนี่เป็นใครเนี่ย
ดีเจร้านนี้ที่นี้ใช่บิสโตเทค
พี่อ้าวพี่เป็นดีเจร้านนี้เหรอครับ บิสโตเทคเป็นดีเจ
เอกมัย 12ใช่
อ๋อครับท่านผู้ชมครับผมมาพอเหมาะพอเจาะจริงนะครับผมก็วันนี้ ผมมากินข้าวบิสโตเทคเนี่ยนะครับผมแล้วก็ เจอดีเจวันนี้รายการ I AM ครับได้แขกรับเชิญนะครับผมเป็นดีเจครับแล้ววันนี้ก็ ดีเจเนี่ยจะเป็นยังไงมีความสนุกสนานไหนก็ติดตามช่วงหน้าผมสัมภาษณ์พี่ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับผม
ไม่มีปัญหานะครับผมแต่ผมไม่ได้ขโมยนะ
ไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่กินข้าวก่อนได้ไหมอ่ะ
กินข้าว
กินข้าวก่อนได้ปะ
พี่เลี้ยงผมนะ
ได้
โอเค
เอาปะ
ช่วงหน้าพบกันครับกับการ I AM กับดีเจครับวันนี้ครับไปพี่กินข้าว
รายการที่จะตีแผ่ทุกเรื่องราวของทุกภัยพิบัติ
น้ำจะท่วมหรือเปล่าท่วมไม่ท่วมไม่เห็นฟันธงออกมาเลย
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการรอบรู้สู้ภัยพิบัติ
ครับผมก็รายการ I AM นี้นะครับผมก็อยู่กับ คุณป้อนะครับผมณทนโชติอิรันรัตน์สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ครับถ้าวันหลังนะฮะบอกผมก่อนนะถ้าจะ หาแขกรับเชิญหน้าตาดีขนาดนี้ก็ผมไม่ต้องมาก็ได้งั้นอ่ะ
นี่ถ้าได้สัก20%นี่ผมก็คงหล่อมากเลยนะฮะเนี่ย
คือ พี่เขาหล่อแบบหล่ออ่ะตัวก็สูงหุ่นก็ดีโหพี่
นี่ยังไม่เปลี่ยนเพศนะ
ผมขอ ไม่เป็นขอถามพี่ก่อนดีกว่า
โอเคครับ
อาชีพ DJ จริงๆแล้วเนี่ย มันคือยังไงพี่มันคืออะไร
คือ DJ เนี่ยคือ
ครับ
DJ ถ้าไม่นับ DJ วิทยุนะครับ
ตามไปอยู่ตามวัดนะเจดี
ไม่ใช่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 อันนั้นเจดี
ไม่ใช่ ครับ
นะครับ DJ จริงๆมี2ประเภท
ครับพี่
แต่ว่าคนยังไม่ค่อยเข้าใจกัน DJ
ครับ
เนี่ยหนึ่งประเภทคือ DJ ที่ผลิตเพลง
ครับ
อีก DJ หนึ่งก็คือ DJ ที่เลือกเพลง ผลิตเพลงก็มันก็เหมือนศิลปิน
อ่าอ่า
คือทำเพลงออกมานะครับแต่ว่า
อ่า
DJ ที่เลือกเพลงเนี่ยคือเลือกเพลงให้เข้ากับกลุ่มผู้ฟัง
อ๋อ
เลือกเปิดเพลงไหนแบบไหนใช่ครับ
เข้าใจละ ก็คือ DJ ที่เป็นผู้ทำเพลงก็คือทำเพลงให้ผู้ฟังแต่เป็นการ
ใช่ครับ
mix ขึ้นมาใหม่อะไรอย่างนี้ป่ะครับ
คือเป็นการเหมือนกับว่าทำเพลงขึ้นมาใหม่เลย
ครับ
ก็เหมือนนักร้องเหมือนวงดนตรีแต่เป็น DJ ที่ใช้
อ่าอ่า
sound อิเล็กทรอนิกส์
ครับ
นะครับใช้คอมพิวเตอร์ในการทำ
ครับ อ่าอ่าอ่า
แต่ดีเจประเภทหนึ่งก็คือที่เขาเรียกก็คือเป็นคลับ DJ ก็คือดีเจที่เปิดอยู่ในคลับอยู่ในเปิดในผับในบาร์หรือว่าในร้านต่างๆอะไรเงี้ยครับ
อ่าครับ ครับ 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 ครับ
นะครับแล้วก็เลือกเพลงให้เข้ากลุ่มผู้ฟัง
อ๋อก็เปิดเพลงที่มีคนทำอยู่แล้วให้กลุ่มผู้ฟังที่ต้องการนั่นเองอ๋ออย่างพี่ป้อเนี่ยมาเป็น
ใช่ครับ
DJ ได้ไงพี่จับพลัดจับผลูเป็นดีเจได้ไง
คือตอนแรกเนี่ยตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเคยเห็นเครื่องแบบ
ครับ
turntable ที่เขาเล่นแผ่นเสียงนะ
ครับครับครับ
แล้วชอบมาก
ครับ
แต่ว่าไม่มีโอกาสได้เล่น
ครับ
แต่ก็เป็นคนชอบฟังเพลงมาตลอดก็ฟังมาเรื่อยๆ
ฮะ ฮะ
นะครับจนแบบพอเรียนจบ
ครับ
มหาลัยเนี่ยก็ แบบได้มีโอกาสรู้จักรุ่นพี่คนหนึ่งเขาเป็น
ครับ
DJ อยู่ในคลับหนึ่ง
ครับ
นะครับผมก็เลยแบบเฮ้ยขอเขาไปดูตลอดค่อยๆไปดูค่อยๆไปศึกษาแบบไปขอเขาดูขอเขาจับเครื่อง
อ่า ด้วยความสนใจ
ด้วยความสนใจเราชอบไปเราก็ค่อยแบบศึกษาไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ ครับ
ฟังเพลงเยอะๆลองไปเล่นขอเขาเล่นครึ่งชั่วโมงสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยขอแบบอ่อนๆน่ะเออขอไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ่า ครับ แล้วช่วงแรกเป็นไงบ้างพี่
ก็ฝึกเยอะนะพอตอนแรกเราเริ่มรู้สึกว่าอยากฝึกเราก็แบบคือมันเหมือนคนเรามันอยากทำอะไรมัน
ครับ ครับ
ก็แบบ ทำได้อะ
ครับ
คือมันต้องขวนขวายหาสักทางอะ
อ่า
รู้สึกว่าเอออยากทำอะไรเงี้ยประมาณนั้นครับ
ครับ จริงๆพี่จบด้านไหนมาครับพี่
จริงๆผมจบศึกษาศาสตร์จิตวิทยา
ไม่เห็นเกี่ยวกันเลยครับพี่ไม่เกี่ยวเลยใช่ไหม
ไม่เกี่ยวเลย คนละเรื่องเลย
แล้วทุกวันนี้พี่ทำงาน เป็น DJ อย่างเงี้ยหรือเปล่า
คือจริงๆกลางวันก็
ครับ
ทำอยู่L'Officiel ประเทศไทยครับเป็น magazine
อ่า magazine ครับ
เนี่ยครับเล่มนี้เนี่ยครับเป็น magazine แฟชั่นจากฝรั่งเศส
ขายเต็มที่ครับ
นะครับแฟชั่นจากฝรั่งเศสก็
ครับ
เพิ่งมาในไทยตอนมีนาเดือนแรก
ครับ
นะครับก็มีงานอีเวนต์มีอะไรมากมายผมก็ดูเกี่ยวกับdistribution แล้วก็อีเวนต์
ครับ
คือจัดแฟชั่นโชว์จัดอะไรเงี้ยครับ
อ๋อซึ่งมันค่อนข้างแตกต่างกับงานที่พี่ทำกลางคืน DJ เนี่ย
คือผมว่าอย่างเหมือนที่สิ่งที่ผมเรียนจบมามันก็แบบเชื่อมโยงได้
ครับ ครับ
อย่างผมเรียนจบจิตวิทยามาเนี่ย
ครับ
จิตวิทยาเรียนรู้เกี่ยวกับคน
ครับ
อีเวนท์ที่ผมทำผมก็คิดว่าอีเวนท์ที่ทำเนี่ยเพื่อคนคนจะได้อะไร
ครับ
ลูกค้าจะได้อะไรเราจะได้อะไรเหมือนเพลงเนี่ยปุ๊บพอผมเปิดเพลงนี้ผมจะรู้ได้ไงว่าคนในชอบเพลงอะไร
ครับ ครับ ครับ
เราก็ต้องสังเกตเราก็ต้องรู้ใช่ประมาณนี้
อ๋อคือเอาทุกอย่างมารวมกัน
คือเอามาแบบประยุกต์กันอะประยุกต์มาปรับ
อ่า เพื่อให้เกิดผลงานที่ดีใช่ไหมครับอ๋ออย่างนี้นี่เองอย่างนี้ถ้าผมเป็นคนดูนะผมถ้าผู้ชายนะผมไม่เข้าร้านที่พี่เปิดหรอกจริงๆนะ
ใช่ครับ ทำไมอะ
แล้วผู้ชายผู้หญิงที่ไหนก็จะมาเข้ามาจีบผมเห็น DJ เขาจีบดีเจไปแล้ว
เฮ้ยไม่เกี่ยวเราขายเสียงเพลงใช่ไหมเราขายเพลง
อ๋อ อย่างนี้พี่แบ่งเวลาไงพี่คือพี่เล่นทุกวันไหมครับ DJ
คือเมื่อก่อนทุกวันแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยคือก็รับเป็นอีเวนต์ด้วยแล้วก็เปิดส่วนใหญ่ก็เปิดพฤหัสศุกร์เสาร์
อ่า อ๋อ ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยอะพี่คือ
ก็เหนื่อยนะ
มันแบบว่าทำงานจบเย็นปุ๊บแล้วก็ต้องมารอเปิดกลางคืนก่อนจะได้นอนก็น่าจะดึก
คือไม่หรอกคือมันเหมือนกับว่าคือเวลาชอบอะไรสักอย่างอ่ะ
ครับ
เหมือนผู้หญิงอ่ะ
ครับ
นะเวลาชอบเราทำอะไรก็แบบเฮ้ยเราก็อยากทำให้ปะ
ทำไมต้องผู้หญิงอะครับพี่
ยกตัวอย่างไงจะได้เข้าใจง่ายๆได้หมดทุกอย่างรถก็ได้เครื่องดนตรีก็ได้จริงๆได้หมดแหละ
อ๋อเป็นเรื่องอื่นทุกอย่างเป็นเรื่องรถเรื่องอะไรอย่างงี้ไม่ได้ต้องผู้หญิง อ่ะ อ๋อนึกว่าพี่ฝักใฝ่ฝักอ๋อใกล้ตัวฝักใฝ่ฝ่ายนี้
เอาแบบใกล้ตัวไง ให้โปรดิวเซอร์เขาแอบบอกมา
อ๋อ อ๋อโปรดิวเซอร์ก็สายนี้ครับโปรดิวเซอร์ผู้หญิง
โปรดิวเซอร์สายนี้สายกลางคืน
อ๋อ ครับก็คือก็สนุกสนุกคือสนุกที่ทำก็เลย
ครับ คือเราชอบที่ทำอ่ะ
อ่า
เวลาทำปุ๊บมันเหมือนกับแบบบางทีเราเหนื่อยจากงาน
ครับ
แต่แบบเรามาเล่นปุ๊บเราก็รู้สึกแบบเฮ้ยเออสนุก
ครับ
มีแรงที่จะเล่นรู้สึกมีความสุขเวลาเล่นอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับอ๋อ และแรงบันดาลใจพี่เกิดจากอะไร การเป็น DJ
คือเอาจริงถ้าเกิดแบบเคยมีคนถามเหมือนกัน
ครับ
เฮ้ยทำไมแบบว่าทำไมถึงมาเป็น DJ หรืออะไรเงี้ยคือบอกเดียวเลยว่าแบบมันชอบอ่ะ
ครับ ชอบ
คือเรารู้สึกว่าเหมือนเราเจออะไรสักอย่างเรารู้สึกว่าเฮ้ยเออแม่งใช่ว่ะ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกแบบเออมันสนุกแล้วพอเราไปเล่นเราแบบค่อยๆฝึกฝนค่อยๆอะไรเงี้ย
อ่า ครับ
มันก็แบบมีความสุขอ่ะ
มีความสุขกับที่ได้ทำเห็นคนฟังมีความสุขก็
คือบางทีใช่บางทีมันไม่ใช่แค่สนุกหรือว่ามันอย่างเดียวแต่มันมีความสุข
ครับ ครับ ครับ
เวลาเห็นคนเขาชอบเวลาเห็นคนเขาสนุกอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ เวลาเวลาฝึกซ้อมพี่เคยแบบเหนื่อยท้อแบบเล่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยไหมพี่แบบว่าความท้อเกิดปะ
ก็มีนะคือบางทีมันก็มีแบบมุมที่แบบว่าเราก็เหนื่อย
ครับ
เฮ้ยหาทางไม่ได้แต่เราก็แบบเฮ้ยออกไปฟังเพลงที่อื่นบ้าง
ครับ อ๋อ
ออกไปหาแบบเฮ้ยฟังในเน็ตเดี๋ยวนี้ก็ง่ายนะอินเทอร์เน็ตก็มีเยอะอะไรเงี้ย
ครับ ครับ ครับมีไอดอลไหมพี่ไอดอล แบบ
ไอดอลตอนนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับถ้าเรียกอาจารย์ดีกว่าอาจารย์ที่สอนดีเจ
อาจารย์ ครับ
นะครับชื่อดีเจสกา
DJ สกา
เจสกาแต่ว่า
ฮิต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 เนี่ย
ไม่ใช่ อันนี้เป็นดีเจสกาแต่ว่าดีเจสกาตอนนี้เนี่ยเขา
ครับ
ท่านบวชอยู่
อ๋อ
นะครับ
โอ้โห
บวชอยู่
เออเนาะดีนะค่อนข้างจะแตกต่างกันไปหมดแล้วนะ
ใช่ใช่คือตอนนี้คือทุกอย่างมันแบบในโลกมันทุกอย่างมัน mix กันหมดอะมันรวม
หมวด ครับ อ๋อคือโอ้ทำอะไรก็ทำ
มั่วซั่วไปหมด
โอ้มั่วเละเละหมด
เฮ้หมด
<laughs> ครับพี่จากการแต่งตัวเนี่ยสภาพการแต่งตัวพี่เนี่ย
ครับ
พี่เปิดเพลงแนวไหนผมไม่น่าจะฮิปฮอปอะผมว่า
คือเวลามีคนถามอะหลายๆคนชอบถามว่าเฮ้ยเปิดเพลงแนวไหน
ครับ ครับ ครับ
คือเราเปิดรวมๆกันอะ
ครับ
คือต้องบอกว่าเพลงคือผมไม่ได้ชอบทุกเพลง
อ่าอ่าอ่า
แต่เพลงมันมีหลายแนว
ครับ
และในแต่ละแนว
ครับ
ก็มีเพลงที่ชอบ
ครับ
ผมก็มาจับมาผสมกัน อย่างฮิปฮอปบางทีก็ผสมกับ
อ๋อ
eighties
อ๋อ
หรือว่าเพลงแบบเพลงสมัยใหม่อาจจะผสมกับเพลงเฮาส์
ก็ อ๋อนี่คือมันก็เหมือนเป็นความสนุกอย่างหนึ่งในการเป็นดีเจที่ mix เพลงใช่ไหมครับ
คือมันเหมือนกับเวลาเราเปิดเพลงเราก็ฟังเพลงไปด้วยที่เราชอบอ่ะ
อ่าอ่า
คือเพลงมันมีเยอะแต่เราก็ฟังเพลงที่เราชอบไปด้วย
ครับ ครับ
ใช่ครับ
อย่างพี่มาทำงานพี่แต่งชุดนี้มาทำอะไรวะ
ใช่ครับ
แล้วคนเขาไม่มองหู มัน
คืออย่างแรกนะผมว่าเนี่ยคือลุคเนี่ยมีความสำคัญไหมเป็นสิ่งแรกที่เขาเห็นแต่เสียงเนี่ยเป็นสิ่งแรกที่เขาได้ยิน
ครับ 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 อ่า
คือเสียงเพลงเนี่ยมันบ่งบอกได้ถึง
ครับ
ภาพลักษณ์ก่อนอย่างแรกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเป็นยังไงเพลงชิล
ครับ ครับ ครับ
หรือว่าจะเป็นเพลงที่แบบสนุก
ครับ
หรือภาษาชาวบ้านที่เขาเรียกเพลงตื๊ดอย่างเงี้ยเขาจะใช่เขาอย่างแรกที่คนที่จะเดินเข้ามาเนี่ยเห็นปุ๊บคือเสียงได้ยินคือเสียงเพลงสิ่งที่สัมผัสได้คือเสียงเพลงก่อน
อ่าตืด อ่า ครับ
นะครับต่อมาถึงเป็นลุคก่อนหลังครับ
ครับ ครับผมไลฟ์สไตล์พี่เนี่ยพี่เป็นคนแบบ
คือจริงๆคนสบายๆ
สบายสบาย
ชอบปาร์ตี้
ชอบปาร์ตี้
ชอบสนุกสนุกแต่ก็แบบแต่บางอารมณ์ก็เป็นอารมณ์ที่แบบ ชอบชิวๆอ่ะ
ครับ
รดน้ำต้นไม้
สำหรับต้นไม้
รดน้ำต้นไม้อยู่บ้านปลูกต้นไม้
อ๋อปลูกต้นไม้อ๋อถัก อะไรอย่างงี้ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละอันกัน
<laughs>
<laughs> มีมุก
ครับ
ไม่ครับก็อะไรอย่างเงี้ยคือสบายๆดูหนังสบายๆชิลๆฟังเพลงเบาๆอยู่ที่บ้านจิบน้ำชาอ่านหนังสือพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะจีบน้ำชา
จิบครับ
จีบน้ำชาครับครับผม
จิบ ฮะ อ้างอิงตลอดนะ
พี่จำครั้งแรกที่พี่เปิดเพลงได้ไหม
ครั้งแรกที่เปิดเพลงครั้งแรกเลยนะคือตอนนั้นอะเล่นมาประมาณ3
ครับ
เดือน
ครับ
แล้วบางทีเผอิญว่าแบบได้งานแบบงานใหญ่พอดีคือส่งโปรไฟล์ไปคือเราก่อนหน้านี้เราเคยไปทำงานในประมาณนี้มาก่อน
อ่า อ่าอ่าอ่าครับครับ
แต่เราไม่เคยเป็นทำงาน DJ ตรงๆเราได้งานตอนนั้นไปเปิดที่ Royal Cliff Beach ที่พัทยา
ครับครับครับ
แต่ฝรั่งหมดเลย
อ่า
คนประมาณ3,000
ครับ
ครั้งแรกแล้วขึ้นอยู่คนเดียว
3,000 บาทนะพี่ไม่น้อยอ๋อ3,000
3,000 คน
คน
3,000 คนเปิดหน้าผา
โอเคต่อ ครับโอ้หน้าผาวิวดีเลยนี่ครับ
ใช่ หน้าผา วิวดีเกือบตกไปอ่ะ
ครับเกือบตก
เกือบตกเกือบตายทั้งหมดอ่ะ
อ๋อคือเมาเกือบตก
ไม่
<laughs>
ก็นั่นแหละคือตอนนั้นมันแบบคือตอนแรกไม่เข้าใจนะ
ครับ
ว่าเวลาเราไปดูคอนเสิร์ตอะ
ฮะ
แล้วนักร้องแบบว่าเวลาร้องเพลงเล่นเสร็จแล้วแบบเขาบอกว่าเฮ้ยขอบคุณมากรู้สึกซึ้งมาก
ครับ
คือตอนแรกไม่เคยเข้าใจรู้สึกแบบเฮ้ยแอ๊บหรือเปล่า
ครับ อ่าอ่าอ่า
แต่พอเราถือณจุดนั้นอะ
ครับ
ทุกคนแม่งตะโกนแบบ DJ DJ กันแล้วอยู่บนเวทีเรากำลังเปิดเพลงอยู่อะเรารู้สึกแบบจะร้องไห้อะ
ครับ
คือรู้สึกแบบเฮ้ยเออนี่มันแบบประสบความสำเร็จอะมันแบบ
อ๋อ ครับ
ซึ้งรู้สึกสนุกอะ
ครับก็คือแบบโอ้ทุกคนต่าง
อืม
feedback คือชื่นชอบเราแหละ
โอ้โหชอบมากใช่สนุก
คือเปิดเพลงดีคือ เขาสนุกเขา enjoy กับสิ่งที่เราทำ
ใช่ครับ
ก็เลยเป็นความซาบซึ้งเหมือนเป็นศิลปินนะพี่คนนึงใช่ไหม
อะไรอย่างนั้นคล้ายๆอย่างนั้นครับ
อ่าอ่าอ่า คืออย่างนี้ผมมองว่าอาชีพ DJ ปัจจุบันเนี่ยคนผู้ใหญ่ก็ตามมันมองว่าเป็นอาชีพแบบว่าค่อนข้างจะ dark side
อ่า
พี่มีมุมมองอะไรไหมในเรื่องนี้
คือถ้าเรามองว่ามัน dark ไหมอ่ะคือมัน dark ตรงที่ว่าหนึ่งคือมันอยู่กลางคืน
ครับ ครับ ครับ
นะครับสองคืออบายมุขมันเยอะ
ครับ
สิ่งล่อตาล่อใจมันเยอะ
บายบุ๊กไม่ดีนะครับท่านผู้ชมเด็กๆหนูไม่ดีครับกินก็กิน
ไม่ดีนะครับ สำหรับเด็กๆนะฮะไม่ดีนะฮะ
ก็กินก็พอเหมาะ
นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยพอมันมีพวกนี้ปุ๊บมันอยู่ที่การควบคุมตัวเองมากกว่า
นะครับ ครับ ครับผม
นะครับคือผมก็เคย
ฮะ
คือบางทีแบบเปิดแล้วมันมันอ่ะ
อ่าอ่า
มันจนมันเละเทะไม่มีแต่คราวนี้ปุ๊บพอถึงจุดหนึ่งเราก็ควรจะแบบปรับตัวเองอ่ะให้มันให้รู้สึกว่าจริงๆแล้วเราควรทำอะไรหรือเราควรอยู่ที่ทางไหน
ครับ ครับ ครับ
เราเปิดเพลงเราขายเสียงเพลง
ครับ
บางทีเขาคนก็คิดว่า DJ มันต้องมันมันต้องสนุก
อ่าอ่า
อย่างที่ผมบอกบางทีผมไม่ได้มันไม่ได้สนุก
ครับ
แต่บางทีผมเปิดร้านข้าวเนี่ยเปิดให้คนมีความสุข
อ่า
เปิดเพลงชิลๆเพลงสบายๆ
ครับแต่
ให้คนมีความสุขมันโยกโยกสนุกสนุก
คือภาพลักษณ์คนอื่นเขาก็มองว่าเออ DJ โหในผับในคลับในที่ dance กันเนี่ยก็โหเมาแบบกินเหล้ามาเสพยาอะไรอย่างงี้ไม่จริงนะพี่ไม่จริง
มันต้องเมามันต้องแบบว่าใช่ คือจริงไม่จริง คือจริงๆแล้วมันอยู่ที่คนมากกว่า
ครับ
คือมันไม่จำเป็นต้องอยู่ที่ไหนมันก็เรื่องยาเรื่องเหล้ามันทำได้หมด
ครับ
นะครับแต่ว่าคือมันอยู่ที่มุมมองคนมุมมอง DJ เองด้วยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเป็นคนชอบกินเหล้าหรือเปล่า
ครับผม ครับ อ่า
หรือว่าเป็นคนชอบสนุกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้มากกว่าครับ
ครับ หลังๆมานี่ก็มีแต่พวกเรื่องศิลปินกับยาเสพติดทั้งนั้นนะพี่นะ
ใช่ คือตรงนี้มันพูดไม่ได้หรอกมันอยู่ที่คน
ครับครับ
มากกว่าว่าเขาเลือกทางไหนหรืออะไรอย่างนี้มากกว่าครับในมุมมองผมนะ
ใช่ เป็นดีเจไม่ต้องกินเหล้าก็ได้มีเยอะแยะฮะพี่
เออ
เออ
ก็ใช่ครับบางทีก็ไม่ต้องกินนะฮะ
อ่า ครับมีก็ไม่ต้องกินเด็กๆก็อย่ากินกินนมดีกว่า
กินนม
ปกติผมก็กินนม
นมสดนะ
บุหรี่ผมก็ไม่สูบผู้หญิงก็ไม่สนใจ
มารู้ว่าไม่สุก นะฮะดีเอ้ย
ล้อเล่นทั้งนั้นนะครับ
<laughs>
โอเคก็นี่ดีกว่าคือผมอยากจะสัมผัส
ครับ ครับผม
ว่าจริงๆแล้วการเป็น DJ มันเล่นยังไง
ได้
มันยากครับพี่ยากไหม
มันไม่ยาก
สำหรับคนที่จะเริ่มต้นฝึกเนี่ยมัน
คือจะบอกว่ามันไม่ยากจะยากไหมก็ไม่ยากง่ายมันก็ไม่ง่ายแล้วแต่คน
ครับ ครับ
แล้วแต่เทคนิคคนมากกว่า
ครับ
ครับ
หรือว่าการฟังเพลงของคนเป็นยังไง
ใช่ครับ
มีข้อแนะนำกับผู้เริ่มเล่นอย่างเงี้ยพี่
คือจริงๆแล้วอ่ะสำหรับผมว่า คือฟังเพลงเยอะ
ครับ
ก็ดี
ได้เปรียบนะ
แต่ต้องเข้าใจเพลงด้วย
ครับ
ว่าเพลงนั้นน่ะมันสื่อถึงอะไร
อ๋อ
มันมีอารมณ์ยังไงสนุก
ครับ
ชิล หรือว่ามีอารมณ์แบบไหนนะครับถ้าเรารู้อารมณ์เพลงฟังเพลงเยอะมันก็มีโอกาส
อ่า จะได้เปิด โอเคช่วงหน้าพี่สอนผมได้ไหม
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาคนหน้าตาดีอยู่แล้วอ่ะ
ทำอะไรก็ถูกเสมอ
รายการนี้เขาคือมันเน้นคนหน้าตาดีอยู่แล้วครับเขาไม่จำเป็นอะไรครับคือหน้าตาไม่ดีแล้วก็ไม่ให้เอาออกไงใช่ไหมพี่
ได้ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวช่วงหน้าไปพบกับผมกับพี่ป้อเล่น Scratch something สักอย่างนะครับก็เดี๋ยวช่วงหน้าพบกันครับ
เจอกันครับ
ไปจ่ายค่าไฟมายัง
ยัง
ค่าน้ำอ่ะ
ยัง
ใกล้ๆออฟฟิศทำไมไม่ไปจ่าย
นี่ฉันทำงานงกๆอยู่ทั้งวันเธอไม่เห็นเหรอ ถามจริงๆเหอะบ้านหลังนี้มีใครรักฉันบ้างไหม
รักสิครับ เขาอยากอยู่กับคุณนานๆทั้งนั้นน่ะ
รายการที่จะตีแผ่ทุกเรื่องราวของทุกภัยพิบัติ
น้ำจะท่วมหรือเปล่าท่วมไม่ท่วมไม่เห็นฟันธงออกมาเลย
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการรอบรู้สู้ภัยพิบัติ
ครับผมครับก็กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ I AM นะครับผมก็เดี๋ยวช่วงนี้จะมาดูดีกว่าว่าอาชีพ DJ เนี่ยการเล่น DJ จริงๆแล้วมันยากขนาดไหนแต่ผมว่ามันไม่น่ายากหรอกเพราะว่าพิธีกรรายการ I AM เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยแต่ต้องเก่งคือทำอะไรเป็นหมดอ่ะผมก็มีพรสวรรค์อ่ะคือเป็นคนฉลาดว่าง่าย เอาเดี๋ยวพี่ผมว่ามันไม่ยากหรอกอ่ะพี่มีอะไรแนะนำอ่ะ
อ่ะ นะครับก็
เริ่มจากง่ายๆเริ่มจากง่ายๆ
อ่ะเริ่มจากง่ายๆก่อนก็
ครับ ไอแผงเนี่ยมันคืออะไรพี่
อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่า controller
controller
Controller นะครับปกติเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
DJ มันเริ่มมาจากแผ่นเสียงที่เขาเรียก turntable
ครับ อ่าอ่า
นะครับ turntable เนี่ยคือเครื่องเล่น CD
ครับ
นะครับต่อเข้าตรงกลางคือ mixer
ครับ
แต่อันนี้เนี่ยต่อมายุคต่อไปมันคือเป็น CDJ
ครับ
นะครับ CDJ ก็คือเล่นแผ่น CD
ครับ
นะครับแล้วก็ต่อเข้ามิกเซอร์เหมือนกัน
อ่า
ต่อมาเนี่ยมันก็เริ่มเป็นดิจิตอลก็คือเล่นจากคอม
ครับอ่า
คือการทำงานเหมือนกันจากเครื่องใหญ่เนี่ยมาสู่เครื่องเล็ก
อ่าคือครับแต่เครื่องใหญ่ที่เราเคยเห็นก็คือเป็นแผ่นเสียง
นะครับเครื่องเล็ก แผ่นเสียงนะครับ
แผ่นเสียงใส่ลงไปตรงกลางแล้วก็สองอันแล้วก็ฟึบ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 
ใช่ตอนนี้มันเป็นแผ่นซีดี
อ่า ครับ
แล้วก็ถึงปัจจุบันนี้คือเป็นดิจิตอลก็คือใช้คอมพิวเตอร์เล่นเป็นไฟล์ MP3 เป็นไฟล์
ครับคอมพิวเตอร์ครับ ครับ
WAV เป็นไฟล์อะไรเงี้ยครับ
ครับ
นะครับก็ขั้นตอนง่ายๆอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าตัวจ็อกกี้
จ็อกกี้
นะครับก็คือตัวที่แบบว่าไว้
วิ่งวิ่งวิ่งหน่อยจ็อกจ็อก
นะครับไว้ตัวที่แบบว่าเป็นตัวแบบ scratch อ่ะเดี๋ยวลองให้ลอง
ช่างมันช่างมันนะมุกไม่ฮาไป
scratch ดู
อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้อ่า
ประมาณนี้นะครับแล้วต่อไปก็คือมีปุ่ม play ปุ่ม cue
ครับครับ
นะครับ
โอเคครับ
ทำง่ายๆคือตอนนี้ปุ๊บเนี่ยคือการเล่นเนี่ยมันก็มีเล่นหลายแบบสมมติบางทีเนี่ยเราเปิดเข้าธรรมดาก็เปิดได้สมมติเราเปิดเข้าธรรมดาเนี่ย
ครับ นะฮะผม ครับ เล่นเพลงธรรมดา
เข้าธรรมดา ใช่ไหมฮะหรือถ้าสมมติบางทีแบบเฮ้ยบางคนแบบอยากให้มีลูกเล่นหน่อย
ครับครับ
นะครับเราก็อาจจะเปิดแบบว่าอันนี้ครับเราก็อาจจะเปิดแบบ ก็แล้วแต่
อย่างนี้นี่เอง
คือแต่ละครั้งก็ไม่เหมือนกันนะมันก็แล้วแต่ว่าแบบเฮ้ยตอนนั้น
อ่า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 
feel ไหนคือแต่ละครั้งผม
อ่าได้
mix ผมก็แบบเลือกเหมือนเพลงแต่ละเพลงก็เลือกสดๆอะ
ครับ ครับ
คือตอนนั้นเหมือนเราอยากฟังเพลงเราก็เปิดอย่างเงี้ย
ก็เปิดอ่า
แบบนี้เขาเรียกว่าเพลงแบบเป็นเพลง house
เพลงเพลงเพลง
เป็นคือ house มันกว้าง คือ house มันมาจากแบบเพลงที่ง่ายๆทำที่บ้านได้
ครับ ครับ
นะครับอันนี้คือมันเป็นอยู่หมวดเขาเรียกว่า jacking house
อ่า
ก็จะเป็นจังหวะเดิน
อ่า ต่อเนื่องพี่ แล้วเวลาแบบว่าการจริงๆแล้วความสำคัญของการเปิดเพลงผมว่าอีกอย่างนึงคือการเชื่อมเพลง
เขาเรียกว่าเชื่อมเพลงเนี่ยเขาเรียกว่า
ใช่ไหม
ภาษาที่เขาเรียกว่า mix
อ่าอ่าอ่า
ใช่ไหมครับคือการ
ครับ
mix เนี่ยมีหลายแบบ
ครับ
อธิบายให้ฟังก่อนคือ mix เนี่ยบางที mix แบบ cut ไปเลย
อ่าฮะ
mix แบบผสมกัน
ครับ
หรือ mix แบบ fade
ครับ
in fade out เขาก็เรียกว่า mix
ครับ
นะครับคราวนี้เนี่ยสมมติผมบอกว่า เฮ้ยอ่ะเดี๋ยวถามก่อนเคยสงสัยว่าทำไม DJ มันต้องฟังเพลงหูเดียว
อ่าอ่าใช่ใช่ส่วนใหญ่เราไปเห็นตามคลับอะไรเงี้ยอ่าอ่า
เท่ๆแบบเหมือนเท่ๆมั้งเหมือนเท่ๆ
เหมือนจะไอ้เก๊กวะทำไมเก๊กวะอย่างเงี้ยอ่าอ่า
เหมือนเท่ๆไอ้ เก๊กจริงๆแล้วเนี่ยเขาฟังคือเพลงหูหนึ่งที่เขาไม่ได้มีหูฟังเนี่ยครับเขาฟังเพลงข้างนอก
ครับ ครับครับ อ่าอ่าอ่า
หูฟังเนี่ยเขาฟังเพลงข้างในแล้วเขาปรับ beat ให้มันตรงกัน
อ๋อคือเพลงในนี่คือจะมาจากในเครื่องอย่างเงี้ยมั้งครับ
ใช่ครับ สมมติอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ย ผมจะทำให้ดูปุ๊บเนี่ย เขาก็จะนับห้องเพลงเฮาส์เนี่ยมันจะห้องมันจะเยอะกว่าเพลงปกติหน่อย
ครับ
นะครับ เนี่ยสมมตินับห้อง เนี่ยสมมติก็เนี่ยผม
อ๋อนี่คืออีก track หนึ่งเข้ามาแล้ว
เนี่ยเราก็แล้วแต่ว่าเราจะตัดยังไงเราจะตัดเสียงต่ำวันนี้ก็ได้
นี่คือเป็นอีก track อีกเพลงหนึ่งละ อ๋อ
ก็เป็น sound ใหม่ขึ้นมา
คือแต่ละครั้งที่พี่เล่นออกมาเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันไม่ค่อยเหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเพราะว่าคือมันแล้วแต่อารมณ์ตอนนั้นนะ
แตกต่างกัน ครับแล้วแต่ feel ตอนนั้นว่าอยากต้องการแบบไหน
ตอนนั้นแบบมันมากก็
คนดูแบบไหนก็โอ้
ใช่ครับ
อย่างนี้นี่เอง พี่อย่างเงี้ยพี่ผมอยากฟังสักหนึ่ง step ขอแบบเทพๆแบบว่าตืดๆแบบตืด ตืดๆอ่ะขอแบบว่าสนุกสนาน
ตื่น
dance dance
กดปุ่มนี้กดปุ่มนี้ปุ่มนี้
แบบปบนี้มาเลยนะ
ปุ่มนี้ปุ๊บมาเลย
one two
วัน
two three four พี่ป้อครับ <coughs> สมมติผู้เล่นหน้าใหม่อยากจะหัดเล่นเนี่ยพี่ป้อมีคำแนะนำไหม
ครับ
ให้กับคนที่ อยากสนใจจะเล่น
คือผมว่าผมเริ่มจากแบบ มีจินตนาการก่อนอะ
ครับ
เราคิดสภาพว่าเฮ้ยเพลงนี้มันเป็นยังไงเพลงนี้มันเป็นยังไง
ครับ ครับ
แล้ว mix ออกมา mix ออกมาแล้วเป็นยังไง
ครับ
พอเราจินตนาการได้ปุ๊บคราวนี้ก็ไปจินตนาการกับคน
อ่าฮะ
ว่าเฮ้ยพอเราเปิดแบบนี้คนจะเป็นยังไงเปิดแบบนี้คนจะเป็นยังไง
ครับ ครับ ครับ
คราวนี้เราก็สามารถจริงๆเวลาไปเปิดพวกนี้เราสามารถสั่งได้ด้วยซ้ำ
อ่าฮะ
ว่าเฮ้ยอยากให้คนสนุกตอนนี้ให้เต้นก็เปิดเต้น
อ่า
อยากให้พักก็เปิดพัก
ให้คนเฮก็ตอนนี้ได้ทุกตลอด
ใช่ครับ อยู่ที่จินตนาการ
อ๋อจินตนาการเป็นสิ่งสำคัญ
ครับผม
ครับผม ฝากช่องทางติดต่อพี่เลยเต็มที่
ก็ฝากได้นะครับที่ ผมมีแฟนเพจ Facebook นะครับก็
ครับ
www.facebook.com นะฮะ
ครับ
/djtpor ไม่ถามหรอทำไมถึงไม่ชื่อ
ครับ
DJ อะไร
ดีเจในวงการนี่พี่ชื่ออะไรครับพี่
คือจริงๆชื่อป้อนะครับ
ครับผม
แต่ว่า ใช้ชื่อว่า DJ T ป้อ T มาจาก Teacher คือเมื่อก่อนเคยเป็นครูมาก่อน
Teacher เอาเป็นคุณครูมาด้วยครับ
ครูสอนแนะแน
แนะแนวครับ
วอยู่โรงเรียนสายน้ำผึ้ง
ทำไมต้องหญิงล้วนนะครับ
ไม่รู้เขาจัดไปอ่ะ
อ๋อผมว่าพี่
มันเป็นแบบฝึกสอนไงมันเรียนจบครูไงก็เลยไปสอนแนะแนว
อ่าอ่า ครับ ครับ
เด็กๆเขาก็จะแบบเด็กสมัยใหม่อะเรียกชื่อป้อก็แบบเราก็กลัวเขาจะเรียกไอ้ป้อหรือเรียกป้อเฉยๆเฮ้ยป้อมาป้อมาอะไรอย่างงี้ก็เลยเฮ้ยถ้าจะเรีย
อ่าอ่า อ่าอ่า ครับ
กจานป้อก็ได้
ครับครับ
ทีป้อก็ได้เขาก็เลยเรียกทีป้อทุกคนเลยประมาณนั้นใช่ครับ
ครับ อ๋ออย่างนี้นี่เอง อ่าอ่าเด็กสายน้ำผึ้งเป็นไงบ้าง
ก็เด็กน่ารักโรงเรียนดีน่ารักทุกคนเลย
น่ารักอ๋อ เด็กขยันเรียน
ขยันเรียน
โอเค
น่ารักทุกคนเลย
อ่ะครับ
นะครับ
อ่ะแฟนเพจอะไร
โอเคแล้วครับแล้วก็แฟนเพจนะฮะก็
ครับ
www.facebook.com นะครับ
ครับผม
/djtporh
จีปอครับ
นะครับ djt นะครับแล้วก็ porh
ครับ
นะครับก็ติดตามผลงานหรือว่าเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ
ครับให้คำปรึกษาได้หมดไม่กักวิชา
ไม่กลางวิชาครับ
ครับผมโอเค
ถ้าให้ได้
ให้ได้ ก็วันนี้ก็สนุกสนานมากครับกับดีเจก็ได้รับความรู้ใหม่ๆเพิ่มกับการทำเพลงดีเจต่างๆก็
โอเคครับ ครับ
ขอบคุณพี่ป้อมากครับที่มาเป็นแขกรับเชิญวันนี้ครับผม
ได้ครับผม ได้ขอบคุณรายการแอมมากครับครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับผมครับขอบคุณครับเดี๋ยวผม ฝึกต่อเผื่ออนาคตจะได้เป็น JD บ้าง DJ พี่แก้ให้ผมเลย DJ เฮ้ยโอเค
ขออีกที
โอเคเผื่ออนาคตผมจะได้เป็น JD บ้าง
DJ
อ๋อแล้วแต่โอเคโอเคครับขอบคุณมากพี่ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับผมครับผมอาชีพ DJ เนี่ยหลายท่านอาจจะมองว่าเป็นด้านมืดนะ แต่จริงๆแล้ว DJ เนี่ยเหมือนศิลปินผมว่านะเป็นการสร้างสรรค์บทเพลงให้กับผู้ฟังเหมือนศิลปินที่เล่นดนตรีอะไรครับก็เปลี่ยนทัศนคติซะ DJ ก็ไม่ใช่ว่าจะดื่มเหล้าสูบบุหรี่ติดยาเสมอไปครับคนดีๆมีอยู่เยอะก็วันนี้รายการของเราสนุกมากก็ต้องขอขอบคุณร้านบิสโตเทคครับขอบคุณพี่โอ๊ตพี่แนนเจ้าของร้านด้วยก็อยู่เอกมัยซอย12ครับตรงเข้ามาปุ๊บ ซ้ายมือเนี่ยอย่าไปมองเลยมองขวามือไว้ร้านอยู่ขวามือนะครับตรงมาเรื่อยๆประมาณสักแล้วแต่ก็ไม่รู้เท่าไหร่ก็ขวามือก็ร้านบรรยากาศดีอาหารอร่อย ครับผมก็ส่วนอาทิตย์หน้าเนี่ยรายการ I AM จะไปพบกับใครอาทิตย์หน้ารับรองว่าสนุกสนานแน่นอนครับเพราะว่าได้แว่วๆมาแล้วว่า ต้องสนุกอ่ะช่างมันเถอะก็ติดตามชมอาทิตย์หน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม ภาพลักษณ์คนอื่นเขามองว่าดีเจโหในผับในคลับในที่ dance กันเนี่ยก็โหเมาแบบกินเหล้ามาเสพยาอะไรอย่างงี้ไม่จริงไงไม่จริง
มันต้องเมามันต้องแบบว่าใช่ คือจริงไม่จริง คือจริงๆแล้วมันอยู่ที่คนมากกว่า
ครับ
คือมันไม่จำเป็นต้องอยู่ที่ไหนมันก็เรื่องยาเรื่องเหล้ามันทำได้หมด
ครับ
นะครับแต่ว่าคือมันอยู่ที่มุมมองคนมุมมองดีเจเองด้วยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเป็นคนชอบกินเหล้าหรือเปล่า
ครับผม ครับ อ่า
หรือว่าเป็นคนชอบสนุกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้มากกว่าครับ
ครับ